กากไอ้ควายเหี้ยเสี่ยวเหี้ยฮานฟิตลอยตัวเสี่ยว
โหลแทนมึงไหวไหมเนี่ยแทนโหลไอ้แทนมึงไหวปะ
ไอ้สั
ไหวไหมเนี่ย
ไอไอตัวมีประวัติไอควาย
ไอ้ควายไอ้ตัวมีประวัติไอ้เหี้ยแทนมึงไหวปะฮัลโหล
ก็มี ควาย
ไอ้แทนมึงไหวปะไอ้เหี้ยมึงแบกเพื่อนมึงไม่ไหวหรอกไอ้ควายไอ้เหี้ยกากไอ้ควาย
อายป่ะมึงอายป่ะไอ้เหี้ย
เว้ยมึงไม่ไหวหรอกน้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวมีประวัติไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวมีประวัติไอ้เหี้ย
รู้กันหมดเลยควาย
ไอ้ควายเอ้ย
มีแค่เพื่อนมึงอะที่ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอะ
กูก็ว่าอยู่ทำไมได้หลังบ้านได้เยอะไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่
ควาย
Yeah แน่พอเบบี้จบแล้วล่ะ พวกเชี่ยนี่ตามจิกตามกัดได้
จบนะมา
มึงยังไม่จบอีกเหรอหรือมึงจะเอาอะไรกับกูอีกคงอายมากใช่ไหมที่หน้ากากมึงมันโดนพวกกูฉีกจบอีกเหรอแต่ยังไม่จบมาเดี๋ยวกูจบให้เกิดว่ายังไม่จบเดี๋ยวกูจะจบเรื่องทั้งหมดมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบอีกเหรอ
แล้วคุยแหละแล้วคุยแหละไอ้สัตว์
ไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบอีกเหรอ
คุยอะไรควายไอ้สัตว์ไอ้ขี้กากคุยอะไรมึงไอ้ควายไอ้สัตว์
หรือมึงจะวัดกันเป็นคู่ สุดท้ายก็คงไม่พ้นจะโดนรักกูถล่มให้ตายหมู่แต่กูดูมึงแค่คนเดียวที่เป็นกาปากคอยเกาะแรปเปอร์
คุยอะไรมึงไอ้ควายเหี้ยเอ๋ยไอ้สัตว์
พูดเอาไว้ในวัดทำไมมันไม่มีอยู่เขาพูดตอแหลที่หลอกเอาเวลาพวกกูที่มี
ไหวเปล่าไอ้สัตว์ไหวเปล่า
กูเมคมันนี่กันเองยังไงก็ได้เลยพูดหลัก
คุยอะไรไอ้ควายตายสองไอ้สัตว์
โอเคคงเข้าใจว่ากูทำเพลงเพื่อความรักแต่เพลงนี้ที่ทำเพราะ
เอาอีนี่โง่อีนี่โง่อีนี่แอบโง่เลยอีนี่ตีเพื่อน
ศักดิ์ศรีกูคงไม่กล้าไปไว้กับ
โง่ไอ้ที่นี่โง่แล้วโง่อีกไอ้ควาย
อีกหลายเรื่องที่กูไม่พูดถึงเพราะเพื่อนกูยังมีอีกหลายคนที่ไม่อยากประจานมึง ไอ้นุกกี้พีมันบอกให้กูหยุดแค่ที่ฮุกจะถึงนี่ยังไม่นับเรื่องที่เพิ่งเกิดที่เห็นพวกกูเป็นทาง
มึงคือไม่จบอีกเหรอหรือมึงจะเอาอะไรกับกูอีกคงอายมากใช่ไหมที่หน้ากากมึงมันโดนพวกกูฉีกจบอีกเหรอแต่ยังไม่จบมาเดี๋ยวกูจบให้เกิดว่ายังไม่จบเดี๋ยวกูจะจบเรื่องทั้งหมดมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบอีกเหรอหรือมึงจะเอาอะไรกับกูถ้าอยากได้สงครามเพลงเดี๋ยวกูจัดให้ถึงหน้าประตูเดี๋ยวกูส่งเคราะห์ให้ถ้าหากมึงเกิดจะดื้อดึงพวกกูลุยมาด้วยตัวเองตั้งแต่วงการยังไม่มีชื่อมึงพอกูพูดความจริงทำไมรับไม่ได้ทำอะไรกูให้แม่งทำไมจำไม่ได้แล้วสึกมาท้าทายกูบอกไว้ก่อนกูไม่รอดง่ายๆหรอกจะปล่อยมึงไปก็คงไม่ได้หรอกตอนนั้นมึงด่าใครมึงด่ากูนี่ตาใครนี่ตากูจบมึงอย่าพยายามเลยเดี๋ยวมันก็แป๊กอีกตามเคยไม่ต้องรีบเดี๋ยวก็มาแก้ตัวกูไม่ได้ต้องการไม่ได้ถามเลยก็มึงมันสึกสำคัญตัวเองเออาจจะดันตัวเองยังขายลุกก็ขายไปกูขายวิธีคิดและขายเพลงทำเงินให้กูได้แค่หลักร้อยในบัญชีธนาคารแค่นั้นมันจิ๊บใจกูว่ามึงควรจะเลิกพยายามทำมาใกล้ชิดสนิทอยากเป็นครอบครัวกูอาปากก็เห็นลิ้นไก่มึงอยากได้อะไรจากคนรอบตัวกูมึงยังไม่จบอีกเหรอหรือมึงจะเอาอะไรกับกูอีกคงอายมากใช่ไหมที่หน้ากากมึงมันโดนพวกกูฉีกจบอีกเหรอแต่ยังไม่จบมาเดี๋ยวกูจบให้เกิดว่ายังไม่จบเดี๋ยวกูจะจบเรื่องทั้งหมดมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่ จบอีกเหรอมึงยังไม่จบอีกเหรอมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบอีกเหรอ
ไอ้สัตว์อย่าทำเป็นเจ๋งอย่าทำเป็นเก่งในวงการ คิดจะขึ้นครองบัลลังก์มึงลงไปเลยไอ้หลังอ่าน เป็นแค่เผ่าพันธุ์หมาแต่อย่าเทียบฉันราชสีห์เห็บหมัดมึงเต็มหัวกูแนะนำให้ถอยหนี วางมาดวางตัวให้ยิ่งใหญ่มีราคา แต่ทุกสิ่งที่กูเห็นมันแค่ภาพที่ลวงตา วาจาที่กล่าวอ้างมึงไม่เคยพูดความจริง และทุกสิ่งที่มึงทำแค่ผลประโยชน์ที่แย่งชิง หน้าตามึงมันตัวตลกแต่ไม่สกปรกทางความคิด ไม่มีมึงกูก็ยังไม่ตายและกูยังไม่คลายคำคิดคัดคำคมเพื่อมาฆ่าคำคนที่มึงดูถูกคำว่ามิตร